โอคุโนะโทคิ เวลาลึกสุดตำนานญี่ปุ่นลี้ลับที่สั่นคลอนกฎแห่งเวลาในหุบเขาลึกของจังหวัดยามางาตะมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อปรากฏในแผนที่หมู่บ้านแห่งนี้มีสิ่งต้องห้ามที่คนในหมู่บ้านทุกคนยึดถือร่วมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษคือห้ามเดินออกจากบ้าน หลังพระอาทิตย์ตกจนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังสามครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาเรียกเวลาระหว่างนั้นว่าโอคุโนะโทคิ เวลาลึกสุดซึ่งเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่เวลาเองหลุดออกจากร่องรอยของมันโลกภายนอกเคลื่อนไปตามปกติแต่ในหมู่บ้านจะกลายเป็นดินแดนของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จุดเริ่มของคำสาปในบันทึกโบราณเล่าว่าครั้งหนึ่งในสมัยเอโดะนักบวชชื่อเรียวคันเดินทางมาถึงหมู่บ้านและสังเกตเห็นปรากฏการณ์ประหลาดคือเงาของต้นไม้ไม่เปลี่ยนทิศเงาของผู้คนทอดยาวแม้ยามพระอาทิตย์อยู่กลางฟ้าเขาพยายามทำพิธีเพื่อคืนสมดุลลบองค์เวลาแต่เขากลับหายตัวไปในคืนหนึ่งโดยไม่มีใครเห็นอีกเลยชาวบ้านเล่าว่าในคืนที่เรียวคันหายไปนาฬิกาน้ำที่ใช้วัดเวลาในศาลเจ้าหยุดนิ่งเสียงกลองลงเงียบลงและตอนเที่ยงคืนพอดีมีเสียงกระซิบดังจากภูเขาเวลาจริงไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรแตะต้องหลังจากนั้นทุกคืนเมื่อเข้าสู่โอคุโนะโทคิหมู่บ้านจะถูกห่อหุ้มด้วยหมอกหนาทึบถนนจะหายไปท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยดวงตาเรืองแสงที่ไม่ใช่ดาวและเงาของผู้คนจะเริ่มเคลื่อนไหวแยกจากร่างกฎสามข้อแห่งโอคุโนะโทคิห้ามเปิดหน้าต่างหรือประตูไม่ว่าเหตุผลใดก็ตามหากได้ยินเสียงเคาะหรือเสียงเรียกชื่อจากข้างนอกให้ทำหูทวนลมเพราะเสียงนั้นไม่ใช่ของคอนอห้ามมองนาฬิกาไหนช่วงเวลานี้หากมองเห็นเข็มนาฬิกาหมุนย้อนหรือหยุดนิ่งถือว่าคุณได้ถูกจับตามองโดยชินโดคุเทพผู้กลืนกินกาลเวลาห้ามเดินตามเสียงกลองจากภูเขากลองนั้นคือการเรียกวิญญาณหลงเวลาหากคุณตอบสนองเส้นทางเวลาของคุณจะถูกฉีกขาดและคุณจะไม่มีวันตื่นในตอนเช้าอีกเลยเรื่องเล่าจากเด็กหนุ่มผู้หลงเวลาเด็กหนุ่มชื่อเดซุเกะผู้ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับแอบออกไปตอนกลางคืนเพราะอยากพิสูจน์คำสาปเขากลับมาในสภาพมึนงงเช้าวันต่อมาเขาบอกว่าโลกด้านนอกเดินช้าไปหมดคนที่นี่ติดอยู่ในอดีตที่นั่นเวลามันไม่มีวันจบไม่มีใครแก่ไม่มีใครตายแต่ก็ไม่มีใครหัวเราะเลยวันต่อมาไดสุเกะก็กลายเป็นเงาเดินวงเวียนรอบศาลเจ้าโดยไม่มีร่างกายและเมื่อครบ7 คืนเขาหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบว่าโอคุโนะโทคิยอมรับเขาแล้วถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น